สองพันสิบสี่ ที่เคยเก็บมูลค่านะครับของเจ้าตัว
ครับ
Sharing Economy เนี่ยอยู่แค่ประมาณสักหมื่นกว่าล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
อืม เยอะ
แต่เขาคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า คือจากนี้ไปแค่ สี่ ปีนะครับ
ครับ
คือมูลค่าเนี่ยจะสูงถึงประมาณ สามแสน กว่าล้าน
โอ้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Story Interview นะฮะโดยผมรองศาสตราจารย์ดรณัฐกฤต เปาอินทร์นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ หลายคนเรียกร้องฮะหลังจากที่มีเทปของ Buddy Visionary ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็หลายคนอยากจะมาเจอกันอีกครั้งเลยนะครับ กับท่านรองศาสตราจารย์ดรแหมต้องรอเรือ รองศาสตราจารย์ดรดนุวัฒน์สาคริกหรือว่าอาจารย์เบิร์ตของเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ออกเสียงชัดเจนมาก
ชัดเจนครับเพราะว่าควบกล้ำนี่ต้องมาเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ครับแหมต้องบอกก่อนว่าเศรษฐกิจในยุคนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าจะอยู่กันอย่างไรจะพัฒนากันอย่างไร จะมีการปรับตัวอย่างไรต่อสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องมาพูดคุยกับท่านอาจารย์เบิร์ตแล้วล่ะว่าในยุคนี้สมัยนี้ครับ sharing economy เป็นคำที่เราได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ก็มีหลายคนครับที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับเรื่องของ sharing economy ก็เลยอยากจะมาขอความรู้หน่อยนะเพราะอาจารย์ดนุวัฒน์เนี่ยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วครับว่า sharing economy เป็นอย่างไรครับ
ครับ อาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเทรนด์ของ sharing economy หรือเศรษฐกิจแบ่งปันเนี่ยมันค่อนข้างได้รับความสนใจอย่างมากนะครับ
ฮะ
ตั้งแต่ประมาณหลังปี สองพันสิบ เป็นต้นมา
ครับ
สักประมาณปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องของ sharing economy ขึ้นมาเยอะมากเลย แล้วเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในเทรนด์ชั้นนำแล้วก็จะชี้นำเศรษฐกิจนะครับ
ครับ ครับ
ของโลกอนาคตตั้งแต่ประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ
โอ้
คือเทรนด์เศรษฐกิจ
มีมีชื่อไทยไหม sharing economy เขามีชื่อไทยไหม
ครับเขาเรียกกันว่าเศรษฐกิจแบ่งปัน
เศรษฐกิจแบ่งปันแล้วมันแบ่งปันจริงไหมอะไรอย่างไร
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีการใช้แนวคิดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ โลกสมัยนี้นะผมชอบคำนี้มากเลยคือคำว่าแบ่งปัน คือสมัยก่อนเนี่ยคนบอกว่า
อ่า ผมก็ชอบฮะ
จะจะเก่งได้ต้องแข่งขัน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนจากแข่งขันนะเปลี่ยนตัวอักษรแค่สองตัว
เนี่ยฮะดูตัวอักษรเลยนะฮะแข่งขันแบ่งปันเนี่ยถ้าเปลี่ยนตรงนี้นะโอ้โหชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ครับอ่า เปลี่ยนนิดเดียว ครับ ชีวิตเปลี่ยนแล้วมันก็เป็นเทรนด์ที่จาก สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันมีความชัดเจนแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ที่อยากจะชวนคุยเพราะว่ามันจะเข้ามาในชีวิตของเรา
อืม
ไม่ว่าเราจะเป็นฝั่งของผู้ซื้อผู้บริโภคหรือวันหนึ่งเราอาจจะไปผันตัวไปเป็นฝั่งผู้ขายหรือผู้ผลิตในเศรษฐกิจระบบแบ่งปันหรือตัว
ครับ ครับ
sharing economy นี้ก็ได้นะครับ
อ่าฮะครับ
ที่อาจารย์อยากจะให้ขยายความเรื่องความหมายนิดนึงเพราะว่าหลายคนก็อาจจะยัง เคยได้ยินชื่อแหละ แต่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่นะครับ
ครับ
ผมย้อนไปนิดนึงให้ให้หลายคนที่อาจจะยังไม่ได้มีพื้นด้านเศรษฐศาสตร์อ่ะ
ครับ
ปูกันเบาๆสั้นๆ นิดนึงก่อนเบาๆ
เบาๆพอนะเศรษฐศาสตร์
ครับ ให้หลายคนที่อาจจะยังไม่ไม่ get ประเด็น
ได้ยินแล้วสะดุ้งเลยผม
เออแต่วันนี้จะเอาแบบเศรษฐศาสตร์แบบเข้าใจง่าย
อ่าโอเคเยี่ยมเลยครับเชิญครับเชิญผมอยากฟังด้วย
เศรษฐศาสตร์ชาวบ้าน <laughs> ครับ คือหลักการวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นหลักของการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด
ครับ
นะครับให้เกิดประโยชน์หรือประสิทธิภาพสูงสุด
อ่า
เพราะว่าความต้องการของเราเนี่ยมันมีไม่จำกัด
ครับ
นะครับเป็นหลักทั่วไปหลักพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์เลย
ความต้องการนี่คือ want หรือ demand ที่อาจารย์กำลังพูดถึงอยู่
ถูกต้องนะครับความต้องการเป็น want เป็น demand เราเนี่ยไม่จำกัด แต่ว่า
ครับ
ทรัพยากรที่เรามีนะครับทุกคนเนี่ยรวมถึงสังคมรวมถึงประเทศชาติด้วย
ครับ
มันจำกัด เพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ก็หาวิธีการว่าจะบริหารจัดการทรัพยากรยังไงนะครับให้มันเกิดประโยชน์ให้สูงที่สุด
อ่า ครับ
เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะครับที่เราบอกมันเกิด disruption เกิดเทคโนโลยี disruption ขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็เอื้ออำนวยนะครับหรือมันเอื้อให้เราเนี่ย สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย
ครับ
ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นได้
ครับ
วิธีหนึ่งในนั้นนะครับก็คือลองมาดูซิว่าเราจะสามารถแบ่งปันทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์มากกว่าเราไม่แบ่งปันกันนะครับ
ครับ ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆก่อนเลยว่าเอ๊ะทุกวันนี้เราแบ่งปันอะไรกันบ้างนะครับ co-working space แบ่งปันไหมครับ
แบ่งปันครับ
อ่าที่นะครับเดิมเนี่ยนะครับที่ใครก็ที่มันเป็นทรัพยากรของตัวเอง
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้เราบอกว่ามีที่ใช่ไหมมาแบ่งกัน คุณใช้
ฮะ
สาม ชั่วโมง คุณใช้ สาม ชั่วโมง คุณใช้อีก สาม ชั่วโมง
ไม่สูญเปล่า
ไม่สูญเปล่าเพราะฉะนั้นมันไม่เกิด waste อาจารย์พูดคำนี้ถูกต้องเลยนะครับ
ทรัพยากรเวลาถูกต้องไหมฮะเขาเรียกถ้าถ้าเป็นในทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียก
ถูกต้องครับ
opportunity cost หรืออะไรประมาณนั้นไหมฮะอาจารย์
opportunity cost คือเรื่องของค่าเสียโอกาสถูกต้องเลย
ค่าเสีย
เพราะฉะนั้นสมมติผมมีที่อยู่นะครับเป็นออฟฟิศสักแห่งหนึ่ง ผมอาจจะใช้ช่วงกลางวัน
ครับ
แต่ช่วงเย็นเนี่ยนะครับผมไม่ได้ใช้ บางคนบอกว่าก็ไม่เห็นเสียอะไรนี่ แต่ที่อาจารย์พูดถูกเลย มันคือเสียโอกาสครับ เพราะมันสามารถนำทรัพยากรนั้นอะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า ใช่ไหม
co-working space ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจแบบ
ครับ แบ่งปัน
แบ่งปันหลายคนบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ไปใช้ Airbnb
อาจารย์อธิบายนิดนึงบางคนอาจจะรู้จักนะผมว่าหลายคนรู้จักแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก
ครับ
Airbnb นี่เป็นธุรกิจที่เขาให้บริการแบบไหนประเภทไหนครับ
เป็นการให้บริการลักษณะของที่อยู่นะครับที่พัก
อ่า
เราอาจจะคิดว่าเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยจะต้องพักแต่โรงแรมรีสอร์ทนะครับ
ครับ อันนี้เราพูดถึงต่างประเทศก่อนใช่ไหม
ต่างประเทศก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยถ้าเรามีที่พักบางคนมีหลายที่อ่ะแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับและไม่อยากจะปล่อยเช่านะครับหรือว่าไม่อยากจะปล่อยเช่าแบบว่าเป็นเดือนๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถมาทำเป็นลักษณะของการแชร์ที่พักกันได้อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับเยี่ยมเลยผมเห็นคนไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไป
ครับ
ตาม YouTube อะไรเนี่ยเขาก็ไป Airbnb แล้วก็เลือกได้เลยว่าอะไรแล้วมีเรทด้วยใช่ไหมฮะว่าดีไม่ดีอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ใช่ ครับ ถูกก็มีระบบรีวิวอะไรต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นที่พักก็แบ่งปันกันได้
โอเค
รถยนต์
รถยนต์
รถยนต์ในอดีตเราบอกรถของใครของมันนะครับหรือบางทีเราอาจจะให้แค่เพื่อนเรานั่ง
ครับ
ทุกวันนี้นะครับมันก็เป็น ride sharing อ่าก็มาแชร์
อ่า
รถยนต์กันได้อีกไปทางเดียวกันนะครับ มีคนมาช่วยหารค่าน้ำมัน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของเศรษฐกิจที่ได้บอกว่า
ใช่
มันเป็น sharing หรือว่ามันแบ่งปันแบ่งปันอะไร แบ่งปันทรัพยากรที่เรามีครับ
ใช่ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนโยบายสาธารณะนิดหนึ่งว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีลักษณะของนโยบายที่ครอบอยู่พอสมควรในทางบริหารถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะเช่าบ้านพักของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเช่าคอนโด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถที่จะแชร์ริ่งแต่ว่านโยบายตรงนี้เราจะต้องไปถึงตรงไหนอะไร
สำนักงานครับ
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในในโอกาสต่อไปอาจารย์เล่าให้ฟังก่อนครับ
ได้เลยครับ ครับ ครับ ทีนี้ที่มันสำคัญเพราะว่าเขามีการคาดการณ์นะครับ มีมีงานวิจัยรองรับนะครับ Pew Research ก็เคยทำผมไปดูตัวเลขเขาบอกว่าจากปี สองพันสิบสี่ ที่เคยเก็บมูลค่านะครับของเจ้าตัว
ครับ
Sharing Economy เนี่ยอยู่แค่ประมาณสักหมื่นกว่าล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
อื
แต่เขาคาดการณ์ว่าภายในปี
มเยอะเหมือนกัน
สองพันยี่สิบห้า คือจากนี้ไปแค่ สี่ ปีนะครับ
ครับ
คือมูลค่าเนี่ยจะสูงถึงประมาณ สามแสน กว่าล้าน
โอ้กี่เท่าอะประมาณ
ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ประมาณสามสิบเท่า
ใช่ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากแล้ว
มันเพิ่มจากอะไรครับอาจารย์อาจารย์
คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ
เล่า
มันช่วยให้เราสามารถเข้าไปมีส่วนใน sharing economy ได้เยอะขึ้นนะครับสองเลย
ครับ
ไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยน
ครับ
นะครับ คือคนสมัยนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าวิธีการใช้ชีวิตนะครับไลฟ์สไตล์หรือว่า taste ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนละ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราคุ้นชินเราเคยชิน
ครับ
การไปใช้ co-working space เรารู้สึกว่ามันสะดวก
ครับ
นะครับ การใช้ ride sharing นะครับหลายเจ้าเลยเรารู้สึกว่าสะดวกไม่ต้องเรียกแท็กซี่
ครับ
แต่ว่าใช้รถของคนอื่นติดไปด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
หรือ Airbnb ที่อาจารย์บอกนะครับ มันมีเป็นมันทำให้เราได้ experience หรือประสบการณ์ใหม่ๆ
อ่า
ซึ่งมันเป็น experience ที่ดี เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันสะดวกครับ
ใช่ ใช่ครับ
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ปลายนิ้วสัมผัส เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เจ้า sharing economy เนี่ย
ครับ
เติบโตได้นะครับ ส่วนส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะไปซ้อนๆกับอีกคำหนึ่งคือว่า gig economy
อ่ากิ๊กกิ๊กนี่มาจากยังไงฮะมันมันย่อมาจากไงนะฮะ
อ่า gig นี่ gig นะ ครับ
G I G กิ๊ก
ชั่วคราว
ชั่วคราว <laughs> เหรอ
<laughs> หมายถึงว่าการทำงานแบบชั่วคราว
เอาโอเคโอเคโอเคครับผมสะดุ้งเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดนะครับ
ครับครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเข้าใจผิด
นี่เรากำลังพูดถึงอุตสาหเอ่อเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ อ่าซึ่งไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่เนี่ยจะพยายามหลีกหนีความจำเจหรืองานแบบ routine ก็จะไม่ชอบทำงานแบบเข้าแปดโมงเลิกห้าโมงนะครับ
เอาไม่ชอบใช่ไหมเดี๋ยวนี้อืม
เออไม่ชอบเขาก็รักความเป็นอิสระมากขึ้น
ครับ
มีความเป็น entrepreneurship มากขึ้น
มีความเป็น autonomy มากยิ่งขึ้นนะฮะ
เอออิสระเสรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานในเศรษฐกิจแบบแบ่งปันเนี่ยมันก็สามารถเป็นพวก
ครับ
gig worker ได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ คือทำงานแบบว่ากึ่งกึ่งพาร์ทไทม์เราอยากจะทำตอนไหนก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องมีเจ้านายแบบว่าเป็นสายบังคับบัญชาโดยตรงนะซึ่งตรงนี้มันเกิดขึ้นเยอะเพราะตอนหลังมันมีคำคำหนึ่งครับที่อยากจะพูดวันนี้
ครับ
online labor
In your shadow, nothing will survive. The simplest matters goes to overdrive. Baby, really.